หน่อไม้ได้ หน่อไม้ได้ก็เอาหน่อไม้บงก็เอา อืมแหละหน่อไม้กะ กระปูแดงมันไม่อยากมีว่าทั้งพี่ มีกระปูแดง หายาก มาดีมันนี้กะ แกงหน่อไม้ยามเพชรแซ่บอยู่ดอกพอเลยพี่น้องไปล้างก่อนมาเนี่ย แกงธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่พี่น้องเอ้ย พดเดี๋ยวพี่น้องชุบแล้วขอกระโปรงก่อนมาเนี่ย กระทักทายสบายดีตอนช่วยๆพี่น้องบ่ชูทุกคนเลยเด้อมื้อนี้กาแม่จะได้กับสิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ่ยขึ้นตะเกียวเข้านะเลยคืออยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยสิไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่กาแม่จะได้ก็บ่ได้ไปปั่นเข้าพี่น้องเอ่ยข้าเอาบ่ไผ่เพิ่นเด้อเฮ้อพอน้องกิบ ไปปั่นแทนพี่น้องได้เศร้าเอ็ดสอบพี่น้องเอ่ย แม่จะได้ก็ดีใจหลายหลายได้เข้าเศร้าเอ็ดสอบ ปีนี้แม่สไลกาบ่ได้ลำให้ลำหน้านะเลยได้ได้นะแม่สไลกาบ่ได้มาผู้เดียวหรอกมากับพ่อสิได้เพิ่นกับบ่าวคำพ้องพี่น้องเอ่ยส่วนบ่าวสิได้คำไพ่เพิ่นกะลงโรงเรียนส่วนบ่าวไพ่เพิ่นกะเมะเพิ่นเอาแต่หน้าของแบนพี่น้องข่อยเลยมาเกี่ยวเขาหน้าของแบนมื้อนี้นั่นน่ะมาเกี่ยวเขาหน้าตัวนี้เพราะว่าหน้าตัวนั้นน่ะแล้วแล้วนะแม่สิได้กะขอขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะติดตามรับชมแม่สิได้เนาะบ่ว่าสิอยู่พังลาวหรืออยู่เมืองไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิได้กะขอขอบคุณหลายๆแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สิได้ในเด้อพี่น้องไปพี่น้อง ลุ้นน้ำกันมาสิได้บ่หน่อไม้มันนี่ สวยเลยนี่กะเพื่อขึ้นตะเกียวเขาหั่นนะก้นเพิ่นประทานพี่น้องเพิ่นย่างมากับลูกเพิ่นกัน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงนั่นล่ะ
สบายดีป้าลุง
เพิ่นอยากมานำพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได เสือแขนยาวก็บ่เอาหักสิบ่มียุงดอกพี่น้องเอ้ย เฮาไปหมองมันเป็นแปลนหนึงหั่นนะ หน่อไม้ได้พี่น้อง ยามนี่มันสิอยากเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กะ หายากหน่อไม้ไรเพิ่นเมื่อล่ะ มีกะ หน่อไม้บงกะสิเอาพี่น้องเอ้ยคันนี้ พอสิได้เพิ่นก็เห็นหน่อไม้บงเอาหน่อไม้บง เผาหาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายานเบาไผ่เพิ่นให้นะ มันก็ต้องเที่ยวหาแน่นี่แหละชีวิตพอลูกอ่อนแม่นงอ่อน คันบ่ไปหาก็มันบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยขึ้นตะเกียวเข้าเกียวน้ำ มันก็ต้องไปหาหน่อไม้นางหางกิน โอ้หลายบ่ เพิ่นบ่หลายแล้ว แต่ว่า เอฟ ซี อยากเฮอพอสิไลเพิ่นเบา เว้าแห้งๆนี่แล้วพอสิไปได้ เอฟ ซี เพิ่นอยากฟังพอสิได้เว้า ส่วนพ่อน้องโชคก็เว้าส่วนพ่อน้องกิ๊บเพิ่นก็เว้าแต่พ่อสิได้บ่ได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าอยู่ในกกเขียวพี่น้องเอ้ย แซ่บหน่อไม้อีหยังก็แซ่บเนี่ยเนี่ยพอสิได้เอ่ย หน่อไม้บ่งหน่อไม้ได้ก็แซ่บจะสิไปหาหน่อไม้ได้มันบ่อยากมีในยามนี่นะมันเมื่อแล้ว เจ้าสิเอาแต่หน่อไม้ได้คนหน่อไม้บ่งเขาก็เอา เผาหานี่ หน่อไม้บงพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆนะ ยามนี่มันสิอ่อนหน่อไม้บงหั่นนะ หาหาบ่ได้หกหรอกพี่น้องเอ้ย หาตามแถวเป็นๆนึง จะมาคำพองเพิ่นก็อยู่พูนกับพอเพิ่น โอ้ย โอ้มาพี่ได้หลาย อุ๊บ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  หน่อไม้หน่อไม้บง หน่อไม้บงก็เอาพอได้แกง จะหาหน่อไม้ได้มันบ่ได้ เอาหน่อไม้บง แกงก็แซ่บหน่อไม้บง มันเบิดผลนะแกงแซ่บแล้ว โอ้โห โอ้หน่อมันก็ออกอยู่เด้อหน่อไม้บงเด้อ ไม่ได้ ไม่ได้ก็เอาหน่อไม้บงก็เอา อืม เจ้าของเขาจะไม่ได้ว่า ไม่ได้เย็น ไม่บง เชิญพอสิได้กะอองเบาคำพ้องเพิ่น ไปใส่ก็อยากให้อองนะไปไปหาเกือบก็บ่อยากใส่มา อยากมานำจะเฮ็ดจังไรเนาะมา พี่เด้อพี่เด้อ ยุ่งกบโอ้ย หันหันเครียดเครียดเครียดไปแล้วล่ะเครียด หันแล้วเครียดพี่เด้อคุณบัก เครียดเต้นไปมึงย่านี่เห็นแล้วบ่ อ่า มันไม่ได้เนี่ยก็มันไม่อย่างนี้เด้เด้นี่เด้ เออหันในลงคุดกระปูพร้อม ลงหาคุดกระปูพี่น้องเอ้ยกระปูแดงมาแกงเส้นใหม่ บ้องมันก็เอานี่ จะเป็นหน่อไม้บงลายพี่น้องเอ้ย แท้ในหน่อไม้บงลาย พ่อง อยู่เชื่อ อยู่พี่ละเพิ่นบ่เพิ่นอยู่พูนพี่น้อง จนมาพ้องเพิ่นก็อยู่นอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมันเฮามานำ มองหกกับเพิ่นบ่ให้เพิ่นเข้ามานะ ยะอยู่ อึบ คันแน่แต่หาได้ไว้พี่น้องเอ้ย มันไม่ได้นะแน่แน่แน่หักแล้วหักแล้วหักแล้ว แหนงมันพี่น้องเอ้ย พร้อมผู้ที่เก่งฮะนะ เลิกลงมาเยอะนะ โอ้ขนมนึกเอาเสื้อกระตาเนาะ
หนูมันจะ
จะนั่งหน่อไม้ไม่สำคัญค่ายเลย
จูนั่งแล้วไหมนะมันคันคายนะ ย้ำออก โอ้เครื่องเย็นเพิ่นนี่จ้ะ นี่แต่มันบ่หกคนไหนนะ
นอนนู่นนี่
แน่นี่หน่อไม้นั่นหน่อไม้ได้นั่น เยอะ แม่เบาสุมาน้ำกดอยากมา
เออ
เออเออเออ หาได้หลายแล้วก็เมื่อนี่
อะไร อะไรนึงอะไรดู
หาหน่อยหนึ่ง <laughs> หาได้หลายล่ะถึงว่าแกง มีแกงหน่อไม้เทียงเพชรแซ่บ
บอล อ้าว อ้าว
ดอกคุดกระปูแดงก่อนดอกไปเลย
อืมอืม อ้าว อืม
บอกกับพงเพิ่นก็หายกันกับพอเพิ่นอยู่ แล้วก็เอาหน่อไม้อยู่พี่พี่น้องเอ้ย แหนงจะเป็นแหนงหน่อไม้วงพี่น้องพร้อมก็นั่งพอดีแซ่บนะ บอกกับพงกับพอเพิ่น อ้าว อะไรอีกอะ มาพี่มาไม่ร้ายมาพี่ก็ก็ก็น้ำปัก เต้นไม่ ไม่วงร้ายทั้งนั้น ทั้งนั้น เสียมข่อยก็จะอยู่ใส่ละ หาเสียมก็บ่เห็นแล้ว หากระปูแดงก่อนโอ้โหแหนงนั่น เฮ้ย หั่นเอาไหมเอาไหมซ้อมก่อน บ้องมันก็เอา มันเป็นแสบ งามในบ้องมันสิอ่อน เอาไว้ คือทำไมวงหลายเนาะสีเนาะ ทำไมวงแล้วแสบ เดี๋ยวจะไปหาคุดกับปูแดง
แต่ห้วยน่ะ
อืมคุดตำห้วยนี่นะ
เลย
ดีขยะอยู่ โอ้โห อ่อนๆพี่น้อง อ่อนแท้ๆ จนมากระพ้องก็นั่งอยู่พุ่น ส่วนลายน้ำไม่วงลายอยู่พี่นั่น งามทั้งหมด แมงอ่อนๆมันก็อ่อนอยู่นะแมงน้ำไม่วงเลย มันขึ้นไหมดิ คนโยงไปไปไป บ่แหละน้ำไม่กะ กระปูแดงมันไม่อยากมีว่ะทั้งพี่ มันมีกระปูแดง หายาก อื้อหือ ยาวเอาเนาะเจ้า ยาวยาวยาว เหมาะดีเนาะ งามอันนี้นะ มองมันอ่อนดี เอาตุ๊กตาละ ค่อยได้อ้อเลยแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจะค่อยกาสิไปหาหูดเอาอย่านั่งเลาะเมื่อก่อนบัดนี้
เพาะไปทั้งปี
อืมเพิ่นเชิญโผเพิ่นไปทางพุ่นเบากำพงเพิ่นไปเมื่อทางพุ่น นี่พี่น้องหน่อไม้ก็ได้บักลายมันเด้อ เจ้าค่อยก็สิประกันเมื่อแล้วบัดนี้ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเนี่ย ลายเท่าไรอย่านั่งแทบพี่ละ ได้บ่ แต่ว่าเก็บยานางเก็บไปเก็บมามาพ่อผักกระโดนพี่น้องเอ้ย เก็บเอาผักกระโดนก็มาไว้กินกับ จ้อยจุ่ง ก้อยปลาพี่น้องเห็นแล้วก็เก็บเอานะ งามดีนะยอดงามพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายานางกับท่านพ่อหรอก พ่อผักกระโดนก็เอาผักกระโดน เอิ้นคือกันอยู่วะเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อน
มาเถิด
มาคำพ้องเพิ่นเอิ้นมาเถินอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บผักกระโดนก่อนมากินกับใบกินกับลาบก้อย มันงามนี่นะ
จะไปเอาน้ำ
ยกมาเอา มาเอาเลยเด้ว กระโดนก็งามงามพี่น้อง เอิ้นคือกันอยู่บ่เด้พี่น้องผักกระโดน พ่อผักกระโดนเก็บมาเมียน กินกับก้อยกุ้งก้อยปลาหน่อยได้เบิดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคอยพ่อยังขอยก็สิเอาไปเบิดพี่น้องมาเป็นให้กินเป็น แม่น่ะพ่อแล้วเอาบ่บ่เอาบ่ได้พี่น้องใกล้นาบ่ได้เอาไปเบิด เอาไปเบิดคู่อัน บ่สิไล่เพิ่นก็เก็บยานางอยู่แต่พู เก็บทาเลยเก็บผักกะโลนก่อน โอ้กินกับก้อยจุ่งเต็มกระตายานางคอย พอแล้วอันนี้ มา
มาเถิดพอ
โอ้ยผู้เอิญมาเถินก็อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย พอแล้วยานางกะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
เด ลงมา
กันอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยอองเพิ่นกับพ่ออองพี่น้อง เจ๊อันใดพี่น้องเอ้ย ไปใส่ตังหอยเจ๊อยากไปน้ำรู้ไปน้ำจะเฮ็ดจังไง ใครแน่แต่ว่า ได้ขี่รถจักรมานะพี่น้องขันย่างนะจะตายรถเจ๊นะ เมื่อก้อนมันนี่พี่น้อง ยันเบาไฟเพิ่นให้อยู่น้ำเมะเพิ่นแต่เทงเมื่อละพี่น้องเอ้ยมาพบกันแต่เทงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้พี่น้องมาฮอนกาเลยมาเอามาเก็บผักกระแยงก่อนพี่น้องท่านฮอดเถียงดอก เพื่อสิฮอดเถียงยังหึงพี่น้องยังแบะตักน้ำแน่ กันเก็บเอาผักกระแยงมาเก็บหน่อไม้พ่น เพราะว่าอยู่หน้าแม่สิได้นำบ่มี อยู่หน้าตัวนี้หน้าหน้าบ้านบึงพี่นะ หักผักกระแยงแบบนี้มันสีหอมนะพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงน้อยๆผมพอจะได้ผมก็เก็บอยู่ เป็นดอกเลยผักกระแยงโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำปักก้น น้ำที่ใส่ โอ้ยน้ำอีกเนาะ ปักก้น ย่ำนี่พอพอแต่ว่าย่ำนี่มันสิเป็นดอกเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่หน้าตัวนี้บ่มีผักกระแยง หน้ายังเป็นหญ้าของหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย หน้าปเจ้านั้นยังบ่ทันอะไรทันมีดอกเฮ็ดหน้าหญ้าอยู่ ยังหา เป็นของตัวเองอยู่ ทันอะไรเป็นของตัวเอง มีแต่หน้ามูนหน้ามั่งพี่น้อง ก็ได้ได้เฮ็ดน้ำยาน่ะ ท่านมีหน้าเฮ็ด โดยเป็นของตัวเอง หาเงินซื้ออยู่ นั่นก็พอได้แต่ค่าขนมบอกคำพ้องเพิ่น เด็ดดิ น้องคำพ้องเนาะ ขนมบ่าวคำพองยังบ่พอเลยโอ้ยคำพองเลย บ่าวคำพองมันกินขนมหลายพี่น้อง กินมาได้ก็เอาเนี้ย พอแล้วบ่ หลายแล้วเนาะ งามเลย มันนี่ดอกผักกระแยง ดอกสีอิดอิดเด้พี่น้องดอกผักกระแยง โคกระสะออนมันงาม งามเด้ผักกระแยงดิ <laughs> สีก็งาม สีอ่อยห้อย เดี๋ยวมา พอแล้ว ยังจะไปหาตักน้ำอีกตักน้ำเมื่อเลยนะพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย ขันไปตรงเต็มกระตา ไปนี่พี่น้องเจ้าของก็สิเขาไปตักน้ำก่อน ยังสิได้เมื่อนะ ตักน้ำเมื่อกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่แต่หน้าของเบนนะมันบ่มีน้ำสางฮะมาตักหน้าเขาเจ้าพี่มันไก่เติบนะนี่พี่น้องน้ำสางสิงามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ใส่ ทั้งพี่เขาสิกินน้ำสางเลยพี่น้องมึงนี่นะ งามอะไรนั่น ใส่งามบาคำพองมันจะกินเนี่ย นี่จอกจอกจอกไป เอาไอ้นี่ เฮ็ดแบบนี้จะน้อยต้มสางเลิกมาหาเลิกได้นี่ไหน โทมโหพี่น้องเอ้ยน้ำสางนี่เพราะว่าย่ามแดงกับมันสิบ่แห้งหั่นนะ เพิ่นอยากกินน้ำแห้ง ขอยก็ได้บ่ได้ซื้อน้ำไปให้เพิ่น เอาตักมากินแต่เถียงพี่น้อง เพราะว่าอยู่หน้าบ่มีน้ำสางนะ คือแม่สิได้เว้านะ ลูกบ่มีผาพี่น้องเอ้ยเราต้องเอาไว้ไหม อัดเมียน เพิ่นก็สิแบก ไปขึ้นใส่รถ บอกพ้องข้างหลังพี่ โอ้ยอันนี้กะ ขึ้นขึ้นไป ตุกน้ำก็ใส่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ย ปั้นข้าวแช่แช่พี่น้องเอ้ยมึงแน่นะบึนบันบึนบัน ผู้แล้วน้ำแต่ก็มีอะนะ แต่ยังแต่แม่สิได้นี่เนี่ยเขาก็ได้เอาทงบ้านนะขามพี่น้องเอ้ย มาวันบึงบัดนี้ สิได้ก็ได้ออกมาแต่โรงเรียนแล้วก็เพิ่นก็ได้ มาหน้าพี่มาเอาน้องแต่หน้าพี่นะบ่ได้เฮียนตอนแดงสบายดีปะลุงนั่นล่ะ
สบายดีป้าลูก
เพิ่นสบายดีปะลุงก็คำไพ่เลยลูก พวกเพิ่นบ่ได้ลงเฮียนตอนแดงหันน้ำมานี้นะ
จูจู สบายดีป้าลูก
โอ้โหกินหมากอีหยังนะ
น้ำเต้า
กินหมากน้ำเต้าเพิ่นเว้า
น้ำ
กินน้ำ เครื่องหกอันนี้พี่น้อง โอ้เครื่องพี่เด้อ
กำพอง
ครบอะดี โอ้มาดีมันนี้กะ แกงไม้ย่ามเพชรแซ่บอยู่ดอก พาเลยเลยเนาะ สบาย
อืม
ยอดบวบ แก้แม็กธรรมศาสตร์อยู่ทุ่งไห่ทุ่งหน้าพี่น้องคือเก่าคือเด็ก ล้มกะหัวล้มออกแล้วมันนี่ พอกินแกงหน่อไม้แซ่บคือเถอะ พวกกินแกงหน่อไม้กินเถอะ เด้อเด้อ พอเลยพี่น้องไปล้างก่อนมาเนี่ย พี่น้องเอ้ย เผาเห็ดจะกินข้าวแล้วนะเที่ยงแล้ว ฉันว่าไผ่อุกทึกอยู่เพียวพุ่นแต่พุ่น แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตอยู่ธรรมชาติ นั่นอุกทึกอยู่เพียวพุ่นเป็นความแล้ว พอพุ่นกระล้างน้ำไม้อยู่ ล้างแล้วก็สิเอาไปอ้อมก่อน อีพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวน้ำก็มีแหละค่ะมันง่ายเลยพี่น้องเอ้ย พริกแค่แน่พอสิได้ข้าวจี้เบาสิไปได้เพิ่นนั่น โอ้ยเพิ่นห่อใส่แจ่วคักแน่ อยากกินข้าว เที่ยงเลยเนาะพี่น้องปกตินะขึ้นแต่แก้วข้าวก็ได้ไปหากินน่ะนะ คันบ่หาก็มันบ่ได้กินจักเชี่ยจังไรเนาะ อืม พวกนี้ก็ออกจากโรงเรียนมา มานาเลยไม่แล้วพี่น้องเบิ่งนี่บางทีไม่ค่อยโลกอันนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันอยู่สูง จิเมนเอามากินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่นะ มีแต่หมากงามๆทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหมาก อุ้ยหลายอันนี้พี่น้องเอ้ยหมากดินไม้นะ พอสิได้เพิ่งกับเมนก่อนมานี่ พอสิได้เพิ่งกะเอาไม้ขึ้นเมนอ่ะ เมน บ่ไล่เลยบ่เลยไปห้อหน้านายคุณแม่ทำอะไรบ่งปวบ ได้ยังบ้าคนพ้องเพิ่นไปน้ำอยากมา เอามาหน่อยก็เอามันจังแซ่บ แม่สิแงนเบิ่งซื่อๆเด้อบัดนี้ อยู่สูงนี่แหละพี่น้องผู้
ไม่ คุณเอ็ดเอายังมามึงจับกู
อยู่สูงพอมันเลย อืม
ไอ้เอาคนลูกแม่เอา
ก็ได้หมากหนึง
นะ
ได้สามหมากพี่น้องเอ้ยพอแล้วบัดนี้
ตึงตึงตึง
กินใหม่ เราต้องเผาก่อนกินกับแกงใหม่พี่น้องเอ้ย สุมไฟขึ้น แจ๊กแจ๊กแจ๊กห่านแน่เจ๊เขาก็อยู่คุณแล้วบ่ได้เจ๊ พูดไป จืด พี่น้องเอ้ย เพิ่นเผาได้แล้วหั่นนะ ขอยมาแต่ปะเอาว่าไผเพิ่น เอาไปกินกับแกงไหมเอางามมาดี พูดคักพูดแน่มักดินไม้บานเด้อันนี้เด้ อังยานางพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาอ้อมหน่อไม้เมียนน่ะนะ ทั้งนั้นก็อยากกินข้าว
กินยังในต้นมากินนะฮะ
กันญาติกินต้มไข่พี่น้องเอ้ย
อืม
มักกินไข่บ่คำพ้องเพิ่น เพิ่นกระด้างในยานางพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิตำ หม้อหน่อไม้กระพุดอยู่หั่นนะ บ่ไผ่เพิ่นก็อยู่พุ่น เพราะว่าจุค่อยก็บ่ค่อยได้มานะอยู่พี่นะพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปให้นะ มีแต่ย่าเรามาแต่พี่นะ พี่น้องจืดอะปรุงก่อน ระวังน้องลงน้องเออน้องลง ฟาดมากินใหม่ก่อน อันแน่ลูกติ๊บขาวนะลูก อันแน่ติ๊บขาวนั่น
เจ้าตี
โย่ เออเดตีดุลากันเลย แกงธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเด้อนี่เด้อ สมก็สมล่างก็ พอสิได้มันก็ตำแก้วอยู่พี่น้อง พ่อกระซ้อมก็แย่งสิล่างใส่แกงมา ซอยกันเห็ดอย่างไรกินใบเนี่ยโอ้ นี่นี่เด็กพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่เฮ็ดเบียดไงไปหากิน โอ้ได้ฉัน เอาเมียน ใช่
จุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว เดี๋ยวมันกิน
ปรุงเป็นง้อใส่พี่น้อง โอ้ ปลาแดกเพราะว่าบ่ได้ใส่พี่น้อง เพราะว่า แม่เพิ่นคร่ำนะคร่ำปลาแดกก็ได้คร่ำน้ำกันเลย เพิ่นกินบ่ได้ หลังจากเพิ่นไปค้างหม้อหน่อไม้ เพราะว่าน้ำมันยังมีอยู่น้องเบนพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหนองสระน่ะ เราต้องตักมาแต่ผู้ แต่แม่สิได้มาแต่หาหน่อไม้ นี่พี่น้องเอ้ย คนเดี๋ยวพี่น้องชุกเดี๋ยวขอกระโปรงก่อนมานี่
เอาไปจี้
พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ ตำแจ่วกินข้าว มาแล้วก็ออกเลย
เอามา มาเดี๋ยวป้าลูกกินข้าวมาเดี๋ยวป้าลูกกินข้าว
โอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเก่งทำไมเด้อ ต้นทิ้ง โอ้ย การอยาก เอ็ดพอดี ม่วนสวัสดี เบาผมพองคนม่วน กินข้าวก็ลำบาก ขน้ำทำปลาได้เรียบร้อยได้ผมเป็นพี่น้องเมสได้กาขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมเมสได้บ่ว่าจะอยู่เมืองลาวหรืออยู่เมืองไทย มาอยู่ต่างประเทศเมสได้กาขอขอบคุณหลายๆแต่บ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมสได้ในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ